เด็กชายตัวเล็กอุ้มทารกบุกเข้ามาในงานศพเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ และพูดเพียงประโยคเดียว ที่ทำให้ทั้งตระกูลถึงกับหน้าถอดสี ความลับที่ถูกซ่อนมานานหลายสิบปี กำลังจะถูกเปิดโปงต่อหน้าทุกคน เรื่องราวที่เต็มไปด้วยปริศนาความหวาดกลัวและคำสาปอันลี้ลับ ทั้งหมดกำลังจะเริ่มต้นณที่แห่งนี้ เด็กชายวัยสิบสองก้าวเข้ามาในงานศพใหญ่โตของเศรษฐีชื่อดัง ผู้คนแต่งกายด้วยชุดดำหรูหราแสงไฟในห้องโถงส่องสะท้อนโลงศพที่วางเด่นตรงกลาง เสียงสวดมนต์ของพระดังสม่ำเสมอ แต่ทุกคู่หูกลับหันไปจับจ้องที่เด็กชายคนนั้น ในอ้อมแขนของเขามีเด็กทารกตัวเล็กนอนหลับอย่างสงบ แขนเล็กๆของทารกขยับเบาๆทำให้ผู้คนเริ่มซุบซิบด้วยความสงสัย เด็กชายก้าวเดินช้าๆบนพรมสีแดงที่ทอดยาวไปยังหน้าโลง เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นดังก้องในความเงียบ ญาติพี่น้องของเศรษฐีมองหน้ากันด้วยความมึนงงและไม่พอใจ บางคนเริ่มเอ่ยปากห้ามแต่ก็หยุดลงเมื่อสบตากับสายตาคมเข้มของเด็กชาย แววตานั้นแน่วแน่และสั่นสะเทือนหัวใจ เขายืนตรงหน้าโลงศพ เงาของเด็กชายและทางกระสะท้อนอยู่บนผิวเงาวับของโลง บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอึดอัดและกดดัน เสียงหายใจของแขกในงานเหมือนดังชัดขึ้นทุกขณะ เด็กชายค่อยๆก้มลงมองทารกในอ้อมแขนแล้วเงยหน้าพูดเสียงดังชัด นี่คือหลานแท้ๆของคนที่นอนอยู่ในโลง ทั้งห้องโถงเงียบกริบ สายตาทุกคู่เบิกกว้างหัวใจของทุกคนเหมือนหยุดเต้นในชั่ววินาทีเดียว ญาติผู้ใหญ่บางคนลุกพรวดสีหน้าซีดเผือดเหมือนถูกฟ้าผ่า เสียงภาชนะบนโต๊ะข้างๆหล่นกระทบพื้นดังลั่น เด็กชายยังยืนนิ่งไม่หวั่นไหว เขาโอบกอดทารกแน่นขึ้น และกล่าวประโยคต่อมาที่ทำให้เลือดในกายของทุกคนเย็นเฉียบ เขาทิ้งพวกเราไปโดยไม่เหลียวแล เสียงของเด็กชายหนักแน่นจนแทรกทะลุความเงียบในห้องโถง สายตาของแขกทุกคนเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ หญิงชราผู้เป็นภรรยาของเศรษฐีสะดุ้งเฮือกมือที่กำลูกประคำสั่นไหวจนเม็ดประคำกระเด็นตกพื้น เสียงกระทบดังแกร่งทำให้บรรยากาศยิ่งกดดันราวกับอากาศในห้องถูกบีบให้แน่นขึ้น เด็กชายยกทารกขึ้นสูงเล็กน้อยให้ทุกคนมองเห็นชัด ดวงหน้าของทารกยังคงหลับสนิท ไร้เดียงสาทว่ากลายเป็นภาพที่ทำให้ญาติหลายคนหันไปสบตากันอย่างหวาดกลัว ชายวัยกลางคนผู้เป็นพี่ชายของเศรษฐีรีบลุกขึ้นสีหน้าเคร่งเครียด เขาเอ่ยเสียงแข็ง เด็กคนนั้นเป็นใคร เด็กชายหันสายตามองตรงไปยังชายคนนั้น แววตาของเขาคมกริบจนอีกฝ่ายเผลอถอยหลังไปก้าวหนึ่ง นี่คือลูกของเศรษฐี เด็กชายกล่าวชัดถ้อยชัดคำ เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบห้องราวกับแรงระเบิดที่ปัดตู้ในความเงียบ บางคนเอามือปิดปากบางคนถึงกับทรุดลงนั่งเพราะแรงสั่นสะเทือนในใจ กลิ่นธูปที่คละคลุ้งอยู่ในโถงศพกลับยิ่งแสบจมูกจนหลายคนแทบหายใจไม่ออก หญิงชราผู้เป็นภรรยาเศรษฐีตัวสั่นเทิ้มดวงตาแดงก่ำ เธอพยายามตะโกนถามแต่เสียงกลับสั่นเครือ โกหกใครส่งเจ้าเข้ามา เด็กชายไม่ตอบเขาก้าวช้าๆไปข้างหน้า เงาของเขาและทารกทอดยาวบนพื้นพรมสีแดงเสียงฝีเท้า ดังก้องสะท้อนกับเพดานสูง ทุกสายตายังคงจับจ้องด้วยความสับสนระคนหวาดหวั่น จนกระทั่งเด็กชายหยุดยืนข้างโลงศพอีกครั้ง เขาวางมือบนโลงเย็นแข็งแววตาสั่นวุบด้วยความโกรธที่ถูกกดทับไว้ ท่านตายไปแล้ว แต่ความลับนี้ยังอยู่เสียงของเด็กชายก้องกังวาน ทารกขยับตัวร้องไห้ออกมาท่ามกลางความเงียบ เสียงร้องเล็กแหลมก้องไปทั่วห้องโถงราวกับตอกย้ำถ้อยคำที่เด็กชายพูด ญาติหลายคนหน้าเปลี่ยนสีเหมือนถูกดึงความลับที่ซ่อนมานานออกมากลางงานศพ บางคนรีบเดินออกไปบางคนยกมือสั่นพยายามห้ามปราม แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องเด็กชายและทารกแม้เพียงก้าวเดียว และในวินาทีนั้นเองเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากแถวด้านหลังห้องโถง เสียงแหบพร่าของชายชราที่ทุกคนคิดว่าหูหนวกเกิดพูดไม่ได้มานาน เขาพูดความจริง บรรยากาศรอบห้องพลันเปลี่ยนไปทันทีความเย็นเยียบแล่นไปทั่วร่างของทุกคน แขกที่นั่งอยู่ต่างเงยหน้ามองชายชราอย่างไม่เชื่อสายตา และความสั่นสะเทือนที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เสียงหายใจหนักๆของชายชราก้องไปทั่วโถงศพ เขานั่งอยู่ท้ายห้องดวงตาขุ่นมัวที่เคยถูกเมินเฉยบัดนี้กลับฉายแววชัดเจน ทุกคนต่างหันไปมองด้วยความตกตะลึง ฉันเห็นกับตา ชายชราเอ่ยเสียงสั่นแต่หนักแน่น เศรษฐีคนนั้นมีลูกอีกคนจริงๆ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางโถง เสียงซุบซิบดังอื้ออึงแขกหลายคนลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นตระหนก บางคนสะดุ้งจนแก้วน้ำในมือร่วงกระแทกพื้นแตกดังสนั่น หญิงชราผู้เป็นภรรยาเศรษฐีแทบทรุดลงไปตรงหน้าโลงมือสั่นระริก ไม่จริง ไม่มีทาง เขาจะหักหลังข้าไม่ได้ เสียงเธอพร่าเหมือนคนกำลังแตกสลาย เด็กชายกอดทารกแน่นขึ้นอีก แววตาเด็ดเดี่ยวของเขาเหมือนเปลวไฟที่โหมกระพืออยู่ในห้องมืด พวกท่านปิดบังกันมานานแต่ความจริงไม่มีวันหายไป เสียงของเขาดังก้องกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของญาติทุกคน ทารกเริ่มร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้งเสียงก้องสะท้อนกับผนังห้องโถงสูง แขกหลายคนเอามืออุดหูแต่สายตายังคงจับจ้องที่เด็กชายราวกับถูกสะกด ชายวัยกลางคนซึ่งเป็นพี่ชายเศรษฐีทรุดนั่งลงเก้าอี้ดวงหน้าซีดเผือด นี่หมายความว่า สมบัติทั้งหมด ไม่ใช่ของเราเพียงคนเดียวอีกต่อไป เสียงเขาขาดห้องเหมือนคนถูกกดจนหายใจไม่ออก ผู้คนในงานเริ่มแตกเป็นสองฝ่ายบางคนเชื่อคำของเด็กชายบางคน ยังยืนกรานว่าเป็นเรื่องโกหก ความโกลาหลดังขึ้นรอบห้องแขกบางคนเดินออกไปด้วยใบหน้าตื่นตระหนก แต่เด็กชายยังยืนนิ่งร่างเล็กของเขาดูแข็งแรงดังหินผา เขาเงยหน้ามองโลงศพอีกครั้งดวงตาเปียกชื้น ด้วยหยดน้ำที่พยายามกลั้นไว้ ท่านจากไปโดยไม่เหลียวแลเราเลย เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่หนักแน่นเหมือนคมมีด เงียบงันครู่หนึ่งก่อนที่เสียงหัวเราะเย็นเยียบจะดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง ทุกสายตาหันขวับไปทันที ชายหนุ่มในชุดสูทดำก้าวออกมาจากเงามืดริมฝีปาก ยกยิ้มราวกับรู้ความลับมาตลอด ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย เสียงหัวเราะของเขาเย็นเยือกจนหลายคนขนลุก หญิงชราผู้เป็นภรรยาเศรษฐีหน้าซีดเผือดเหมือนจะเป็นลม เจ้า รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกใช่หรือไม่เธอถามเสียงสั่น ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆก่อนตอบ ฉันรู้มากกว่าที่ทุกคนคิด บรรยากาศในห้องพลันมืดครึ้มเหมือนมีเงาหนักปกคลุม และทุกคนก็เริ่มตระหนักว่าความลับของเศรษฐีที่นอนอยู่ในโลงศพนี้ ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เสียงของชายหนุ่มในชุดสูทดำก้องสะท้อนในห้องโถงที่เงียบงัน เขาก้าวไปช้าๆเหมือนนักล่าที่มั่นใจในเหยื่อของตน แววตาของเขาคมกริบจับจ้องไปที่เด็กชายซึ่งยังอุ้มทารกแนบอก พวกเจ้ารู้เพียงครึ่งเดียว เขาพูดเสียงเย็น แต่ฉันรู้ทั้งหมด เรื่องที่เศรษฐีผู้นี้พยายามปิดบังจนวันตาย เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้งแขกหลายคนเริ่มขยับตัวหนีออกจากห้องบางคนยกมือถือขึ้นถ่ายวิดีโอ แต่ก็รีบลดลงเมื่อเห็นสายตาแข็งกร้าวของบรรดาญาติผู้ใหญ่ เด็กชายจ้องเขม็งไปที่ชายหนุ่ม หัวใจของเขาเต้นแรงแต่ดวงตาไม่หวั่นไหว นั้นเจ้าก็บอกมา เขาตอบเสียงสั่นแต่ชัดเจน ชายหนุ่มหยุดก้าวยืนตรงกลางห้องเงาของเขาทอดยาวบนพรมสีแดง เขาหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเย็นเยือกจนทำให้หลายคนเสียวสันหลัง ทารกที่เจ้าอุ้มอยู่นั้นไม่ใช่เพียงหลาน ทุกสายตาหันไปมองทารกที่ยังร้องไห้ไม่หยุด เสียงร้องเล็กแหลมเหมือนย้ำเตือนความจริงที่กำลังจะถูกเปิดโปง ชายหนุ่มเว้นจังหวะแล้วพูดต่อ แต่คือทายาทเพียงคนเดียวที่มีสิทธิ์เหนือสมบัติทั้งหมด คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักที่ทุบลงกลางหัวใจของญาติทั้งตระกูล เสียงโวยวายดังขึ้นรอบห้องผู้หญิงบางคนกรีดร้อง จนแทบเป็นลม ชายวัยกลางคนซึ่งเป็นพี่เศรษฐีลุกขึ้นชี้หน้าชายหนุ่มโกหก หลักฐานอยู่ที่ไหน ชายหนุ่มหันไปสบตายิ้มบางๆหลักฐานอยู่ในมือฉัน เขาล้วงซองเอกสารสีเหลืองออกมาจากเสื้อสูททันใดนั้นทั้งห้องโถงก็เงียบกริบราวกับอากาศถูกสูบออกจนหมดแม้เสียงร้องของทารกยังดังสะท้อนแต่กลับยิ่งทำให้ความเงียบหนักหน่วงมากขึ้นชายหนุ่มยกซองเอกสารขึ้นสูงให้ทุกคนเห็น นี่คือพินัยกรรมฉบับสุดท้าย ที่เศรษฐีเขียนไว้ก่อนเสียชีวิต ทันทีที่สิ้นคำทุกคนในงานแทบหยุดหายใจ หญิงชราผู้เป็นภรรยาของเศรษฐีร้องเสียงหลงไม่ มันเป็นไปไม่ได้เขาไม่เคยบอกข้า ดวงตาของเธอเบิกกว้างน้ำตาเอ่อจนมองแทบไม่ชัดเธอเดินโซเซไปทางชายหนุ่มพยายามจะแย่งซองเอกสารแต่เขาถอยหลังหนึ่งก้าวแววตายังคงเย็นเยือกเด็กชายยกเสียงดังขึ้นอ่านให้ทุกคนฟังเดี๋ยวนี้ แขกหลายคนหันมามองด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวปะปนกัน ชายหนุ่มฉีกยิ้มยกเอกสารขึ้นเปิดซองช้าๆเสียงกระดาษเสียดสีกันแผ่วเบาแต่กลับฟังชัดเจนราวกับเสียงฟ้าผ่าในความเงียบเขากวาดตามองไปรอบห้องก่อนเริ่มอ่านข้อความในมือข้าขอยกสมบัติทุกชิ้น ให้แก่ทารกที่ถือกำเนิดจากสายเลือดแท้จริงของข้าเสียงฮือฮาสนั่นห้องแขกหลายคนตะโกนลั่นบางคนถึงกับล้มทั้งยืนบางคนกุมหัวเข่าเหมือนโลกทั้งใบถล่มทับเด็กชายกอดทารกแน่นขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้มแต่ริมฝีปากกลับยกยิ้มทั้งความเศร้าและความสะใจ หญิงชราทรุดลงกับพื้นเสียงร้องไห้ของเธอดังก้องสะท้อนกับผนังห้องเธอทุบกำแพงพรมด้วยกำปั้นอ่อนแรงไม่ เขาจะทำกับข้าอย่างนี้ไม่ได้ แต่ไม่มีใครหันไปปลอบทุกคนยังคงจ้องที่เอกสารในมือชายหนุ่ม และสิ่งที่เขาเอ่ยต่อมาทำให้ทุกลมหายใจในห้องแทบหยุดนิ่งอีกครั้ง ชายหนุ่มยกกระดาษขึ้นสูงอีกครั้ง ดวงตาเขาวาวโรจน์เหมือนผู้ชนะที่ครอบครองความลับสูงสุดเสียงในห้องโถงเงียบสนิทแขกทุกคนตั้งใจฟังด้วยหัวใจเต้นแรงเขาอ่านต่อด้วยเสียงทุ้มชัด และข้า ขอสั่งห้ามตระกูลนี้แตะต้องสมบัติใดๆจนกว่าเด็กคนนี้จะเติบโตพอที่จะรับทุกสิ่งด้วยตนเอง คำพูดนั้นเหมือนประตูเหล็กที่ปิดตายต่อความโลภของญาติทั้งหลายเสียงกรีดร้องดังขึ้นทันทีจากมุมห้องญาติผู้ใหญ่บางคนแทบคลุ้มคลั่งสีหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นชายวัยกลางคนผู้เป็นพี่เศรษฐีลุกพรวดตะโกนลั่นโกหก พินัยกรรมฉบับนี้ไม่มีวันจริงข้าไม่ยอม เขาพุ่งเข้าไปมาจะแย่งกระดาษจากมือชายหนุ่ม แต่เด็กชายกลับก้าวมาขวางดวงตาแน่วแน่ไม่เกรงกลัวเขากอดทารกแน่นแล้วเอ่ยเสียงชัดท่านไม่สามารถเปลี่ยนความจริงได้ เสียงของเด็กชายก้องกังวานในห้องโถงกว้าง แขกหลายคนต่างจับจ้องด้วยความอัศจรรย์ต่อความกล้าของเด็กตัวเล็ก ชายวัยกลางคนหยุดชะงักไปชั่วขณะราวกับถูกแรงสายตาของเด็กชายตรึงเอาไว้ แต่แล้วหญิงชราผู้เป็นภรรยาเศรษฐีก็ส่งเสียงร้องให้สะอื้น เสียงเธอดังก้องเจือด้วยความเจ็บปวด เขาสัญญากับข้าว่าทุกอย่างจะเป็นของเรา เขาบอกว่าจะไม่ทิ้งข้า ไม่จริง ไม่จริง เธอทุบอกตัวเองแรงๆน้ำตาไหลพราก แขกหลายคนเบือนหน้าหนีเพราะไม่อาจทนเห็นภาพนั้น เด็กชายมองเธอด้วยแววตาสั่นสะเทือนแต่ก็ไม่ถอยหนี เขาพูดเสียงเรียบแต่เฉือนลึก ความจริงโหดร้ายเสมอแต่หลีกหนีมันไม่ได้ ทันใดนั้นประตูห้องโถงก็ค่อยๆเปิดออก เสียงบานประตูเก่าแก่ครางดังแหลมสูงเหมือนเสียงโซ่เหล็ก ทุกคนหันขวับไปมอง ชายสูงวัยในชุดคลุมสีหม่นก้าวเข้ามาช้าๆ เส้นผมขาวโพลนใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลา แต่สิ่งที่เขาถือในมือกลับทำให้หัวใจทุกคนแทบหยุดเต้น มันคือกล่องไม้สลักตราสัญลักษณ์ตระกูลที่หายไปนานนับสิบปี เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้อง นั่น กล่องมรดกดั้งเดิม เป็นไปไม่ได้ มันถูกเผาไปแล้ว ชายสูงวัยก้าวมายืนกลางห้องวางกล่องไม้ลงบนโต๊ะบูชาใกล้โลงศพ เขามองไปรอบห้องด้วยสายตาเหนื่อยล้าแต่เต็มไปด้วยอำนาจเงียบงัน เศรษฐีไม่ได้มีเพียงพินัยกรรม เขากล่าวเสียงทุ้มแหบ แต่เขายังฝากความลับอีกชั้นหนึ่งไว้ในกล่องนี้ บรรยากาศในห้องพลันเย็นเยือกเหมือนถูกลมหนาวพัดกราด เด็กชายกำมือแน่นแขนสั่นเล็กน้อย แต่ยังคงกอดทารกไม่ปล่อย แขกทุกคนจ้องกล่องไม้นั้นด้วยแววตาเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดหวั่น ชายสูงวัยยื่นกุญแจเล็กเก่าแก่ขึ้นมา ถึงเวลาที่ทุกคนต้องเผชิญความจริง ที่แท้จริง เขาหมุนกุญแจช้าๆเสียง โลหะเสียดสีกับกลอนดังชัด และเมื่อฝากล่องค่อยๆเปิดออก ทุกคนก็ยืนนิ่งงันราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว เสียงฝากล่องไม้เปิดออกช้าๆก้องสะท้อนในห้องโถงที่เงียบสงัด ทุกคู่ตาจับจ้องไปที่มือสั่นเล็กน้อยของชายสูงวัย ภายในกล่องปรากฏกองเอกสารเก่าภาพถ่ายซีจาง และสมุดบันทึกปกหนังที่ขอบบลอกจนแทบขาด ทันทีที่แสงไฟสะท้อนลงบนกระดาษสีเหลือง กรอบบรรยากาศทั้งห้องก็เหมือนถูกกดทับด้วยความหนักหน่วง ชายสูงวัยหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดหน้าที่มีรอยหมึกซีดเลือน เขาสูดหายใจลึกก่อนอ่านออกเสียง วันที่ข้าตัดสินใจละทิ้งลูกและผู้หญิงคนนั้น ใจของข้าหนักยิ่งนักแต่เพื่อรักษาตระกูลและชื่อเสียงข้าจำเป็นต้องทำ เสียงสะอื้นดังขึ้นจากมุมห้องหญิงวัยกลางคน ผู้เป็นน้องสาวของเศรษฐีเอามือปิดปากน้ำตาไหลพราก เขาสารภาพ เขายอมรับจริงๆ ชายสูงวัยพลิกหน้าต่อไปเสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆ แต่กลับบาดลึกลงไปในหัวใจผู้ฟัง เด็กที่เกิดจากสายเลือดข้า จะต้องไม่ถูกลืมข้าจะทิ้งร่องรอยเพื่อให้วันหนึ่งพวกเขากลับมาและได้รับทุกสิ่งที่สมควรเป็นของพวกเขา ห้องโถงเงียบกริบแขกบางคนทำไม้ทำมือเหมือนปฏิเสธสิ่งที่ได้ยินหญิงชราผู้เป็นภรรยาเศรษฐีหน้าซีดเผือดจนแทบไม่มีสีเลือดเธอสั่นศีรษะไปมาน้ำเสียงพร่าตะโกนลั่นเขาจะทำแบบนี้ไม่ได้ เขาเป็นของข้าเขาสัญญากับข้าแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าขานตอบทุกคนถูกตรึงด้วยความจริงที่เปิดเผยชายสูงวัยหยิบภาพถ่ายเก่าออกมามันเป็นภาพเศรษฐียืนคู่กับหญิงสาวท้องแก่และในอ้อมแขนของเขามีเด็กชายแบบเบาะที่หน้าตาละม้ายคล้ายเด็กชายที่ยืนอยู่ตอนนี้เสียงฮือฮาดังก้องแขกบางคนถึงกับร้องอุทาน เด็กชายที่อุ้มทารกเงยหน้ามองภาพถ่ายน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาหัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกเขาพูดเสียงสั่นสะท้านนี่คือแม่ของข้านี่คือข้าตอนเด็กใช่หรือไม่ ชายสูงวัยพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าใช่แล้วเด็กน้อย เจ้าคือลูกที่ถูกปิดบังมาตลอด เสียงสะอื้นระงมไปทั่วห้องแขกหลายคนกุมอกด้วยความสะเทือนใจแต่ทันใดนั้นเองชายวัยกลางคนพี่ชายเศรษฐีตะโกนเสียงดังแววตาแดงก่ำด้วยความโกรธเรื่องเหล่านี้ไม่สำคัญ ต่อให้มันเป็นลูกจริงข้าก็จะไม่ยอมให้สมบัติตกไปอยู่ในมือพวกมัน เขาก้าวพุ่งเข้าหาเด็กชายมือยื่นหมายจะแย่งทารก เด็กชายถอยหลังอย่างรวดเร็วหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาเสียงร้องไห้ของทารกดังสนั่นก้องไปทั่วห้องเหมือนสัญญาณปลุกเร้าความวุ่นวายแขกหลายคนลุกขึ้นยืนความอลหม่านกระจายไปทั่วห้องโถง ชายหนุ่มในชุดสูทดำรีบก้าวมาขวางกลางระหว่างเด็กชายกับชายวัยกลางคนเขาพูดเสียงเย็นเฉียบหากเจ้ากล้าทำร้ายเด็กแม้แต่ปลายนิ้วข้าจะเปิดเผยความลับอีกส่วนที่อยู่ในกล่องนี้ ทุกคนชะงักทันทีความโกลาหลหยุดนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง สายตาหลายสิบคู่หันไปที่กล่องไม้ที่ยังมีเอกสารซ่อนอยู่ภายในเด็กชายหายใจแรงกอดทารกแน่นดวงตาเต็มไปด้วยทั้งความหวาดกลัวและความมุ่งมั่นชายสูงวัยยังคงถือสมุดบันทึกในมือเขามองไปรอบห้องแล้วกล่าวเสียงหนักถ้าเจ้าคิดว่านี่คือที่สุดของความจริง เจ้าคิดผิด เขาวางสมุดบันทึกลงบนโต๊ะบูชาแล้วหยิบซองจดหมายเล็กสีซีดออกมาจากก้นกล่องเพราะนี่ คือความลับสุดท้ายที่เศรษฐีไม่เคยบอกใคร บรรยากาศในห้องโถงพลันมืดหม่นลงเปลวเทียนบนเชิงเทียนสองข้างโลงศพสั่นไหวราวกับจะดับลงทุกลมหายใจอยู่ชะงักราวกับโลกทั้งใบเฝ้ารอเพียงให้ซองจดหมายนั้นถูกเปิดออก มือเหี่ยนของชายสูงวัยกำซองจดหมายแน่นผิวกระดาษเก่าจนเกือบเปื่อยเส้นหมึกที่เลือนรางยังคงพอเห็นลายมือเศรษฐีหาหาบรรยากาศในห้องโถงตึงเครียดจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของผู้คน เทียนสองเล่มที่ตั้งข้างโลงสั่นไหวรุนแรงเปลวไฟยกซ้ายขวาราวกับจะดับในทุกวินาที เด็กชายยืนกอดทารกแนบอกดวงตาแดงกับน้ำตายังกะอยู่บนขอบตา เขามองซองจดหมายนั้นเหมือนกำลังเฝ้ารอคำตอบสุดท้ายของชีวิต ชายหนุ่มในชุดสูทดำที่ถือพินัยกรรมก้าวเข้ามาใกล้พูดเสียงทุ้มเย็น เปิดมันออกมาให้ทุกคนเห็นความจริง เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้องญาติหลายคนพยักหน้าแรงราวกับหวังว่าจะได้ยินสิ่งที่ยืนยันในสิทธิ์ของตน บางคนกลับตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวเหมือนล่วงรู้ล่วงหน้าว่าจดหมายนั้นอาจทำลายทุกสิ่งที่พวกเขายึดถือ ชายสูงวัยถอนหายใจยาวก่อนฉีกปลายซองออก เสียงกระดาษแตกเบาๆ ดังชัดในความเงียบสงัด เขาค่อยๆดึงแผ่นจดหมายที่เหลืองกรอบออกมานิ้วสั่นเล็กน้อย แสงจากเทียนสะท้อนลงบนหมึกซีดที่ยังคงอ่านออกได้ชัด ชายสูงวัยชะงักไปชั่วครู่ก่อนเริ่มอ่านด้วยน้ำเสียงหนักอึ้ง ถึงผู้ที่พบจดหมายฉบับนี้ ข้าเขียนขึ้นในคืนที่ไม่อาจนอนหลับได้อีกต่อไป เสียงในห้องเงียบกริบแขกทุกคนหยุดหายใจรอฟัง ข้ามีบาปที่เก็บซ่อนเอาไว้บาปที่ไม่อาจสารภาพต่อใครได้จนวันตาย น้ำเสียงชายสูงวัยสั่นเล็กน้อยเขากัดฟันอ่านต่อ ลูกที่ข้าทิ้งไป ไม่ได้มีเพียงหนึ่ง เสียงอุทานดังขึ้นรอบห้องหลายคนหันมองหน้ากันด้วยความสับสนและตกใจ เด็กชายที่อุ้มทารกเบิกตากว้างร่างสั่นสะท้านเขามองหน้าชายสูงวัยราวกับต้องการคำยืนยัน ชายสูงวัยหลบตาแต่ยังอ่านต่อไป ข้าเคยมีลูกอีกคน ที่เกิดจากหญิง ซึ่งตระกูลนี้ไม่เคยยอมรับ เสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้องแขกหลายคนหันไปเห็นหญิงสาววัยกลางคนซบหน้าลงกับมือน้ำตาไหลพราก และลูกคนนั้น ได้เติบโตอยู่ใกล้พวกเจ้า โดยไม่มีใครล่วงรู้ว่าเขาเป็นสายเลือดแท้จริงของข้า เสียงฮือฮาดังก้องหลายคนยืนไม่ติดบางคนก้าวถอยหลังด้วยความตื่นตระหนก ชายหนุ่มในชุดสูทดำหัวเราะเบาๆสั่นสะท้าน เขาเอ่ยเสียงทุ้มใช่แล้ว นั่นคือข้า ทั้งห้องเงียบงันในทันที สายตาทุกคู่เบิกกว้างหัวใจเหมือนหยุดเต้นไปในวินาทีนั้น เด็กชายหันขวับไปมองชายหนุ่มดวงตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เจ้า ก็เป็นลูกของเขาเช่นกัน ชายหนุ่มยกยิ้มเย็นเฉียบพยักหน้าอย่างมั่นใจ ใช่เราคือสายเลือดเดียวกันเจ้ากับข้า และเด็กทารกในอ้อมแขนของเจ้า บรรยากาศในห้องพลันโกลาหลญาติหลายคนกรีดร้องบางคนยกมือกุมอกเหมือนจะล้ม หญิงชราผู้เป็นภรรยาเศรษฐีทรุดลงกับพื้นปากสั่นจนพูดไม่ออก น้ำตาไหลรินข้างแก้มที่ซีเซียวเหมือนถูกพรากวิญญาณไปครึ่งหนึ่ง ชายสูงวัยที่อ่านจดหมายถึงกับนั่งลงบนเก้าอี้อย่างหมดแรง เสียงของเขาแผ่วลงทั้งหมดนี้ คือคำสารภาพที่เศรษฐีทิ้งไว้ เด็กชายยังคงยืนนิ่งมือกอดทารกแน่นขึ้นกว่าเดิม เขามองชายหนุ่มด้วยสายตาสั่นสะเทือน หัวใจทั้งเต้นแรงทั้งเจ็บปวด และในความโกลาหลนั้นเอง เสียงธารกลองลั่นก้องไปทั่วห้องราวกับเสียงนั้นคือการประกาศการเกิดใหม่ของความจริงทั้งหมดที่ไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป เสียงร้องแหลมเล็กของทานกระสะท้อนก้องไปทั่วโถงศพ ทุกคนหยุดนิ่งไปชั่วขณะเหมือนถูกเสียงนั้นสะกดหัวใจ แววตาทั้งหมดหันไปจ้องเด็กชายที่กอดทารกแน่นร่างเล็กสั่นไหวแต่ยืนหยัดไม่ถอย ชายหนุ่มในชุดสูททำยก ยิ้มเย็นริมฝีปากขยับช้าๆ ในที่สุด เลือดแท้ของเศรษฐีก็กลับมาพบกัน คำพูดนั้นเหมือนเชือกเส้นสุดท้ายที่ตัดความอดทนของญาติทั้งตระกูลขาดสะบั้น เสียงโวยวายดังระงมชายวัยกลางคนผู้เป็นพี่เศรษฐีชี้หน้าด่าทอ ไม่มีวัน สมบัติพวกนั้นเป็นของตระกูลนี้มาโดยตลอด จะไม่มีเด็กที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มาแย่งไป เขาพุ่งเข้าไปหมายคว้าพินัยกรรมจากมือชายหนุ่มแต่ถูกผลักจนเซถอยหลัง โต๊ะบูชาที่ตั้งเครื่องกระถางธูปโคลงเคลงเถ้าธูปลอยฟุ้งในอากาศกลิ่นไม่แสบจมูกจนหลายคนไอ หญิงชราผู้เป็นภรรยาเศรษฐีร้องไห้ปานขาดใจเธอทุบอกตัวเองน้ำตาไหลพราก เขาหักหลังข้า เขาทิ้งข้า ทุกสิ่งที่ข้าสร้างรวมกับเขา ไม่มีค่าอะไรเลยหรือ เสียงสะอื้นของเธอดังก้องจนแขกหลายคนถึงกับน้ำตาซึม แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปปลอบ ชายสูงวัยที่เพิ่งอ่านจดหมายนั่งก้มหน้ามือยังกำกระดาษแน่นเหมือนคนสิ้นเรี่ยวแรง เด็กชายจ้องเขม็งไปที่ญาติผู้ใหญ่ทุกคนดวงตาฉายแววมุ่งมั่น เขาพูดเสียงดังจนก้องไปทั้งห้อง ท่านทั้งหลายกลัวเพียงแค่ความจริง เพราะความจริงทำให้ความโลภของพวกท่านพังทลาย คำพูดนั้นแทงลึกลงในใจของหลายคนบางคนเบือนหน้าหนีด้วยความอับอาย แต่บางคนกลับกัดฟันแน่นด้วยความโกรธ ชายวัยกลางคนหันกลับมาเสียงเขาแข็งกร้าว เด็กอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์มาพูด ต่อให้เป็นลูกแท้จริงก็ต้องอยู่ใต้อำนาจข้า เขาโผล่เข้าไปมาจะกระชากเด็กชายออกจากทารก แขกบางคนกรีดร้องบางคนรีบถอยห่าง แต่ทันใดนั้นเองชายหนุ่มในชุดสูทดำก้าวเข้ามาขวาง มือคว้าข้อมือชายวัยกลางคนบิดจนเจ้าตัวร้องลั่น เสียงดังกรอบของข้อต่อทำให้หลายคนหน้าถอดสี อย่าแตะต้องพวกเขาชายหนุ่มพูดเสียงต่ำเย็นเยือก เจ้าลืมไปหรือไม่ ข้าก็เป็นลูกของเขาเหมือนกัน ชายวัยกลางคนทรุดลงกับพื้นเหงื่อไหล อาบหน้าเขามองชายหนุ่มด้วยสายตาเคียดแค้น บรรยากาศในห้องโถงอึมครึมเหมือนพายุที่กำลังจะปะทุ หญิงสาววัยกลางคนที่ร้องไห้อยู่มุม ห้องลุกขึ้นยืนน้ำตายังอาบแก้ม เธอกล่าวเสียงสั่น พวกเจ้า ยังไม่เข้าใจใช่หรือไม่ จดหมายนั้นยังไม่จบ ทุกคนหันขวับไปมองชายสูงวัยที่ยังถือจดหมาย มือของเขาสั่นจนกระดาษแทบหล่นแต่เขาก็ฝืนอ่านต่อด้วยเสียงแผ่วสั่น และถ้าเจ้าทั้งหลายไม่ยอมรับเลือดเนื้อแท้จริงของข้า ข้าจะปล่อยให้ตระกูลนี้เผชิญคำสาปที่ข้าได้ก่อไว้ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีบางคนหน้าถอดสีบางคนถึงกับทรุดลงกับพื้นคำสาปเขาพูดถึงอะไรแขกคนหนึ่งตะโกนชายสูงวัยหลับตาสูดหายใจลึกก่อนอ่านต่อข้าได้ทำสัญญา กับผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์เพื่อรักษาอำนาจและความมั่งคั่งข้าแลกสิ่งที่ไม่มีใครรู้จัก เขาหยุดชั่วครู่เสียงสั่นจนแทบพูดต่อไม่ได้ทุกคนเงียบกริบราวกับลมหายใจถูกดึงหายไป เด็กชายกอดทารกแน่นขึ้นหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะชายหนุ่มในชุดสูทดำหรี่ตาลงเหมือนพยายามปิดบังความหวาดหวั่นในใจชายสูงวัยกัดฟันอ่านประโยคสุดท้ายในจดหมายสิ่งที่ข้าแลกไป คือความสงบสุขของตระกูลหากลูกแท้จริงของข้าไม่ถูกยอมรับ คำสาปนั้นจะตื่นขึ้น เสียงจดหมายหลุดมือร่วงลงกระแทกพื้นดังแผ่ว และในวินาทีนั้นเอง เปลวเทียนทั้งสองเล่มก็ดับวูบลงพร้อมกัน ห้องโถงจมอยู่ในความมืดมิดมีเพียงเสียงธารกร้องลั่นก้องกังวานเหมือนเสียงคำเตือนจากสิ่งลี้ลับที่ใกล้เข้ามา เสียงร้องทารกยังคงสะท้อนก้องไปในความมืดแขกทุกคนต่างหวาดหวั่นลมหายใจขาดห้องเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคอ แล้วเปลวไฟจากเทียนกลับจุดขึ้นอีกครั้งเองแสงสลัวเผยให้เห็นใบหน้าคนทั้งตระกูลที่ซีดเผือดชายหนุ่มในชุดสูทดำยืนสงบนิ่งแววตาแน่วแน่เขากล่าวเสียงหนักแน่นท่านพ่อเลือกแล้วว่าความมั่งคั่งทั้งหมดต้องตกเป็นของเลือดแท้จริงและถ้าพวกท่านยังดื้อดึง คำสาปจะไม่เว้นใครทั้งนั้น ทุกคนเงียบกริบหญิงชราภรรยาเศรษฐีค่อยๆลุกขึ้นน้ำตายังอาบแก้มแต่เสียงเธอกลับมั่นคงถ้านี่คือเจตนาของเขา ข้าจะไม่ต้านทานอีก เธอหันไปมองเด็กชายและทารกในอ้อมแขนริมฝีปากสั่นไหว จงดูแลพวกเขาแทนที่ข้าเถิด เด็กชายยืนนิ่งไปชั่วครู่ก่อนค่อยๆพยักหน้าน้ำตาเอ่อคลอเสียงฮือฮาของแขกค่อยๆเบาบางลงความโกรธเกลียดที่ก่อพายุเมื่อครู่เหมือนถูกสายลมพัดหายไป ชายสูงวัยที่ถือจดหมายหอบหายใจแรงครั้งหนึ่งก่อนเงยหน้ามองไปยังโลงศพเจ้าทำให้เราเห็นแล้ว ว่าเลือดเนื้อแท้จริงมีค่ามากกว่าสมบัติใดๆ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเหมือนกำลังสารภาพบาปแสงเทียนสว่างขึ้นทีละเล่มทั่วห้องโถงราวกับวิญญาณเศรษฐีได้รับการปลดปล่อย เด็กชายก็มองทารกที่สงบเงียบลงแล้วยกยิ้มบางๆในดวงตาของเขาไม่มีความหวาดกลัวอีกมีเพียงความตั้งใจแน่วแน่ที่จะปกป้องชีวิตเล็กๆในอ้อมแขน และในความเงียบสงัดที่เหลืออยู่ทุกคนต่างรู้สึกได้ว่าตระกูลนี้กำลังก้าวเข้าสู่บทใหม่ บทที่เริ่มจากเสียงเด็กชายในงานศพที่ทำให้ทั้งตระกูลตื่นจากความหลงใหลในสมบัติและเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่อาจหนีพ้น